ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ ไพ่เทพฮินดูและไพ่โหราศาสตร์มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้ว ถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีสิงห์นะฮะ จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าเป็นดาวที่ดีนะครับ ไปสัมพันธ์กับตนุรักเราดาวพระอาทิตย์นะครับ ก็เกิดเรื่องดีๆขึ้นนะถ้าไปเจอดาวที่เป็นศัตรูมาจะพบเรือนแย่ๆสัมพันธ์กาลกินีอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆได้เช่นกันนะครับเอาละนะครับตนุไปไหนล่ะก็ปรากฏว่าตนุไปอยู่ในจุดที่ดีนะครับ ในราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ตี 5:03 นนะครับ ตัวเรานะครับวิ่งเข้าอยู่ในราศีเมถุนเราให้ตำแหน่งท่านหน่อยตำแหน่งนี้เราจะเรียกว่าราชาโชคนะครับ ก็คือ นะฮะอุจจาวิราชราชโรจ <laughs> ฉโรกเฉลาผลบุญเก่าทรงให้เห็นเป็นสง่า มานะครับมีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเอง ก็แสดงว่าชาวราศีสิงห์นะครับนะมีโชคดุจราชานะก็แสดงว่าจะเป็นคนที่นะครับมีโอกาสที่จะได้รายได้พิเศษรายได้2รายได้3มีโอกาสที่จะเป็นคนที่โชคดีเกี่ยวเรื่องของการหารายได้การเงินการทองถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับช่วงนี้มีงานติดต่อเข้ามาเพื่อเป็นรายได้ก็รับไปซะนะครับคุณก็จะทำให้มีเงินมีทองมากมายขึ้นนะครับการที่ตนุรักเราได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วไปอยู่ในเรือนของลาภผลเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เวลาบทจะได้โชคลาภอะไรขึ้นมาก็จะได้แบบก้อนโตนะครับได้มาแบบว่าเป็นระดับ คนใหญ่คนโตมอบให้มอบโอกาสให้หัวหน้างานมอบโอกาสให้เจ้าของบริษัทมอบโอกาสให้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะก็ยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับแน่นอนครับการที่เราจะทำงานให้กับใครสักคนหนึ่งนะ มันก็บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะ ถูกจริตบ้างไม่ถูกจริตบ้างนะครับเราต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่วรุณนะครับหรือว่าไพ่ขึ้นใต้น้ำนะนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องมีราวที่ทำให้เรามีความรู้สึกเราอาจจะไม่ชอบใจแต่เรามองในภาพรวม นะขององค์กรบริษัทหรือวิถีชีวิตเราในช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าเรา เขาเรียกว่าเข้าใจสถานการณ์นะก็จะส่งผลดีเกี่ยวเรื่องของลาภผลโอกาสต่างๆเข้ามานะครับก็คือต้องวางตัวให้เป็น นะครับนิสัยส่วนตัวเอาไว้ก่อนนะครับเอาเรื่องของผลงานเอาเรื่องของผลประโยชน์ไว้ก่อนนะครับจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีนะไพ่ใบนี้นะครับถ้าทำได้เนาะถ้าทำไม่ได้ก็อันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นเหมือนกันนะเพราะขึ้นใต้น้ำก็สามารถทำให้เกิดสึนามิได้เหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไงก็พระจันทร์กับมฤตยูนะเก็บซ่อนความรู้สึกอารมณ์นะครับดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกมฤตยูแปลว่าภัยอาเพศนะครับหรือลึกลับ หรือเก็บซ่อนนะครับบางทีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบแต่เราก็ไม่แสดงออกนะครับเราต้องมองในเรื่องของภาพรวมเป็นหลักนะภาพรวมเป็นหลักเพราะถ้าเกิดบางทีทำอะไรไปมันอาจจะมีผลกระทบ นะต่อภาพรวมหลายๆอย่างนะซึ่งได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนยังไงก็ต้องเก็บ งำความรู้สึกไว้จะดีกว่านะครับอ่ะ ถึงจะได้รับผลดีเนาะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวความสุขในที่ทำงานนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่า ภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลืออันนี้ดีอยู่แล้วนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนของนะครับสุภะนั่นหมายถึงว่าได้รับการผลักดันสนับสนุนจากหัวหน้างานได้รับการผลัก ดันสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของวิชาความรู้นะครับบางคนก็ไปดูงานต่างประเทศ นะครับบางคนก็ไปดูงานต่างจังหวัดบางคนก็มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานขยับขยายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งแปลว่าสุภะเป็นเกษตรก็แสดงว่าไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับมีคนเชื่อมั่นในฝีมือศักยภาพ ของเรานะครับเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสดีหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นมาในชีวิตในช่วงนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ถือว่าดาวพระอังคารให้คุณทั้งขึ้นทั้งล่องเลยทั้งสองภพเลยนะทั้งพันธุทั้งสุภะเลยอันนี้ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงไพ่เต่าเขาเรียกเป็นไพ่แห่งความมั่นคงถ้าเกิดคุณทำได้คุณทำสำเร็จนะครับมันก็จะเป็น โอกาสที่จะทำให้คุณเองได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งเนาะในภายภาคหน้าเนาะพยายามทำให้เต็มที่นะครับการที่เราได้ไพ่เต่าคือไพ่แห่งความมั่นคง ทุกย่างก้าวที่เราทำในช่วงนี้นะครับจะส่งผลให้เรามีโอกาสที่ดีนะครับในการเพิ่มเงินเดือนนะหรือขยายฐานลูกค้า หรือทำให้บริษัทเองเนี่ยนะครับมีความน่าเชื่อถือในหลายๆอย่างนะก็จะสื่อให้ว่าตั้งใจให้เต็มที่นะเพื่ออนาคตข้างหน้าแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับได้อังคารกับราหูพยายามทำให้ว่องไวหน่อยมีความกระตือรือร้นนะครับอย่าทอดทุระอังคารราหูเป็นธาตุลมนะธาตุลมในเมื่อธาตุลมมาสัมพันธ์แล้วนั่นก็หมายความว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรนะเพราะไปแสดงผลในเรือนของธาตุไฟ นะดาวอังคารตอนนี้อยู่ในเรือนธาตุไฟเนาะเราได้ธาตุลมมาเนี่ยเวลามันโหมมันก็โหมเหมือนกับไฟไหม้ป่าลุกลามแบบอย่างว่องไวส่งผลดีนะครับส่งผลให้ชาวราศีหลายท่านนะครับได้อะไรมาเกินความคาดหมายเกินกว่าที่ตัวเองนะครับจะคาดการไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะขอให้ตั้งใจจริงนะครับ เอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดที่ภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพราภผลภพแห่งความโชคดีภพแห่งความสำเร็จในเรื่องของลาภผลนะแล้วก็เขาเรียกว่าโอกาสต่างๆนี้เข้ามาเยอะมากเลยอันนี้ก็ยินดีมากเลยนะตั้งแต่วันที่10ไปจนถึงวันที่26นะฮะเวลา 6:45 น.ดาวเจ้าเรือนลาภผลเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้แน่ๆนะถ้าเกิดมีอะไรยังไงก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเป็นเบอร์ต้นๆที่จะได้รับโอกาสนะคำว่าลาภผลเป็นเกษตรแสดงว่าตัวเราเองเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เราโชคดีนะได้รับการ ตอบรับจากหลายๆฝ่ายทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนการเงิน นะหรือแก้วสารพัดนึกนั่นเองกระดุมพระราพะนี่อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองงอกเงยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมคิดอะไรก็ประสบผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอันนี้ก็ยินดีนะโอ้ยอันนี้น่าอิจฉาจริงๆสำหรับชาวราศีสิงห์นี่ต้องยกให้เลยนะ the best เลยนะก็ยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยนะการเงินก็ดีอะไรก็ดีเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรโอ้โหได้ไพ่พระพิฆเนศเลยสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนานะครับมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ดังที่ใจหมายนะให้เข้าใจถึงเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จของคุณให้ดีเกี่ยวเรื่องของสายงานระบบงานของคุณนะแล้วคุณทำเหตุปัจจัยให้ตรงคุณก็จะได้สิ่งที่คุณหวังองค์พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในเมื่อเรามีความสำเร็จอยู่กับตัวแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จท่านใดมีสายญาณองค์พระพิฆเนศก็สวดมนต์บูชาขอพรท่านคุณก็จะประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ ต่อนะฮะอาทิตย์พุธศุกร์พระเคราะห์วงในอันนี้ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีก็คือจะส่งผลนะให้เราเองเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารในลักษณะต่างๆอาทิตย์พุธเป็นดาวคู่สื่อสารเขาเรียกคู่วิชาการ นะแล้วก็มีดาวศุกร์ที่แปลว่าความสุข หรือแปลว่าการเงินของโลกแปลว่า ดาวคู่สัญญาของโลกนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเราเองมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองรายได้แบบปังปุริเยไปปุริยังเลยนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระคาถาที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองก็จะช่วยเสริมเข้าไปอีกนะคาถาเงินล้านเป็นต้นนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดริเริ่ม อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยอันนี้จะไม่ค่อยดีอันนี้เราเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจเอาปุตตะก่อนปุตตะไปอยู่ในราศีพฤษภนะได้ตำแหน่ง องค์เกณฑ์นะโอ้โหเป็นเกณฑ์แห่งอุดมสมบูรณ์ส่งผลให้ชาวราศี สิงห์โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาการขยายสาขาการริเริ่มการงานอะไรต่างๆนะจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีไอเดียจินตนาการค่อนข้างจะดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมมีการพัฒนามีความคิดสร้างสรรค์ สารพัดนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้ก็ยินดีด้วยนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งถ้าเกิดบังเอิญคุณมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรนะก็ทำงานก็ต้องพักผ่อนหน่อยนะเพราะคำว่ามรณะกัมมะนะฮะเนื่องจากภาระหน้าที่เนี่ยมีเยอะเลยส่งผลให้เราทุ่มสุดตัวเลยลืมดูตัวเองลืมพักผ่อนนะยังไงก็อย่าให้หักโหมเกินไป นะแล้วถ้าเกิดท่านใดเนี่ยในพื้นดวงมีดาวไม่ดีตั้งรับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานอาจจะ บางคนก็อาจจะยุ่งเรื่องงานเยอะนะส่งผลทำให้บางทีเบื่อเซ็งเกี่ยวเรื่องของการงานก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะ เสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรได้พระนางพระมหากาลีสิ่งหนึ่งเลยนะครับช่วงนี้ที่จะทำให้ คุณเกิดขึ้นนั่นคือการ เขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูงนะเลยทำให้บางครั้งอาจจะหลงลืม บางสิ่งบางอย่างไปได้เช่นกันเช่นความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยบางทีเราประสบผลสำเร็จมากๆนะมันก็เลยจะส่งผลให้เราเองบางทีเหลิงนะหรือทำให้ตัวเองแบบว่า อาจจะเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกจะไม่ชอบในช่วงนี้ก็ได้นะพิฉะนั้นแล้วนะมองซ้ายมองขวาหน่อยมองแววตาให้ออกดูคนให้เป็นด้วยนะว่า ใครหวังดีไม่หวังดีอะไรยังไงเนาะนะบางทีอาจจะโดนเหน็บบ้างโดนกระทบชิ่งบ้างโดนอะไรบ้างยังไงก็ต้องดูให้ออกนิดนึงเพราะว่าการที่เราได้ไพ่พระมหากาลีเนี่ยเป็นช่วงที่เรามั่นใจค่อนข้างจะสุดเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้ความสามารถศักยภาพและยิ่งไปแสดงผลในเรื่องการงานด้วยนี่อันนี้ยิ่งแบบว่ามั่นใจสุดๆทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะมุมดีก็ดีนะแต่ว่ามาติงว่าอย่าเหลิงและอย่าไปข่มคนแล้วก็อย่าไปพูดให้ใครอื่น เขาเสียใจนะเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะพยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะดีที่สุดนะ ไพ่โหราศาสตร์นะครับก็ได้ดาวพระเกตุกับมฤตยูอันนี้ก็ยิ่งกระตุ้นเข้าไปใหญ่เลยเรื่องงานที่ไม่มีปัญหาเลยเรื่องงานเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้เจ้าที่ที่บ้านไหว้เจ้าที่ที่ทำงานคุณก็จะยิ่งปังไปใหญ่นะแต่ในเรื่องของความรู้สึกนะฮะถ้าเรารู้สึกว่ามีคนเขาอิจฉาริษยาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็พยายามอย่าทำให้เขาหมั่นไส้นะหรือหาโอกาสคุยแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจะช่วยลดแรงปะทะนะพยายาม เป็นมิตรภาพที่ดีนะแต่แน่นอนนะคนจะอิจฉาริษยามันช่วยกันไม่ได้แต่ว่าเราแสดงออกในลักษณะว่าเราเป็นมิตรจะดีกว่านะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะพี่น้องท้องเดียวกัน อีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนการงานโดยตรงเลยเขาเรียกว่ากรรมะหรือวิถีชีวิตแน่นอนกรรมะนี่ดีมากๆเลย ดาวเจ้าเรือนกรรมะเนี่ยนะครับมาอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยตั้งแต่วันที่14ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:20 น.อันนี้คือดีงามมากเลยเขาเรียกว่ากรรมะไปลาภะงานเยอะจริงๆช่วงนี้งานเยอะงานมากงานดกคนตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานมีโอกาสคนที่มีงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเราอาจจะมีการจ้างเงินเดือนเพิ่มหรืออาจจะซื้อตัวหรืออะไรประมาณนี้เนาะนะก็ต้องบอกว่ามันถึงตัวด้วยเนี่ยเพราะว่าเราเองเนี่ย เขาคาดหวังในความสามารถของเราถ้าเกิดคุณมีความสามารถคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับแต่ถ้าเกิดคุณความสามารถไม่พอก็อย่าไปนะเดี๋ยวอาจจะไม่ผ่านโปรนะระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชะเนาะสหชะราภะนะครับช่วงนี้ได้รับผลดีได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ขอความช่วยเหลือใครอะไรเกี่ยวเรื่องของสายงานเนี่ยช่วงนี้จะเป็นไปได้ดี นะเพราะคำว่าสหชาราภะแปลว่าได้โชค นะได้โชคเกิดจากความสามัคคีในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะมีสังคมให้ คุณประโยชน์ติดต่อประสานงานอะไรก็ราบรื่นดำเนินการอะไรก็ราบรื่นก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นี้ดวงดีจริงๆนะอันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง เขาเรียกว่าได้ไพ่อินทรานะไพ่พระอินทร์นะอินทราก็พระอินทร์กำลังฟาดวชิระเลย นะนั่นก็หมายถึงว่านะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะของการติดต่อประสานงานที่ค่อนข้างจะรวดเร็วและก็ว่องไว นะดำเนินการบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างจะไวนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ทำให้ไวยิ่งทำไวก่อนกำหนดได้ยิ่งดีนะแล้วก็เรื่องของการ connection ต้องมีความชัดเจนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะพยายามทำไวๆเข้าไว้แล้วมันจะประสบผลสำเร็จแต่ไวในที่นี้ต้องผ่านความรอบคอบด้วยนะไม่ใช่ว่าไวเขาว่านะต้องรอบคอบต้องละเอียดด้วยต้องสมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรได้ไพ่เดี่ยวได้ไพ่พระจันทร์ใส่ใจหน่อยนะครับ ดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นดาวเขาเรียกเป็นดาวแม่คำว่าดาวแม่ก็คือห่วงใย ใส่ใจ take care นะครับเกี่ยวเรื่องของการงาน นะครับถ้าจะได้ลาภผลต้องเข้าไปนั่งในใจเขาให้ได้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พยายามสร้างความประทับใจเดินทางไปไหนมาไหนก็พยายามซื้อของติดไม้ติดมือแสดงน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะครับมันจะทำให้คุณเองเนี่ยได้บางสิ่งบางอย่างที่ดีเกินคาดเลย ก็ยินดีด้วยนะใส่ใจนิดนึงนะคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมจะได้ใจเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรเนี่ย เราจะเรียกว่าปัญหาและอุปสรรคที่เราเรียกว่าอริอริแปลว่า เอาละมุมดีก็แปลว่าการพัฒนาตนนะมุมไม่ดีก็แปลว่าหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะ อริ ไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะมุมดีก็คือเอาละขันอาสาทำนู่นทำนี่ take care ดูแลอะไรก็ว่ากันไปแล้วช่วงนี้งานเยอะด้วย นะถ้า take care ตอบโจทย์นู่นนี่นั่นเราก็จะประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของไม่ดี ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของคู่สัญญาที่อาจจะจู้จี้จุกจิกหรือต้องการให้เราใส่ใจหรือต้องการให้เราดูแลเป็นพิเศษก็ได้ นะหรือบางคนถ้าเกี่ยวเรื่องของความรักเวลาอริไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็แฟนก็อาจจะสร้างปัญหาต่างๆสร้างหนี้สร้างสินให้นะครับก็ต้องอยู่ที่ว่า แฟนเราเนี่ยเขา มีวิถีชีวิตยังไงนะถ้าเกิดแบบใช้จ่ายเกินตัวเราก็ต้องปรามๆหน่อยหรือถ้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของ อบายมุขหรือการพนันอันนี้ก็ต้องปรามๆกันนิดนึงจะได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่แน่นอนครับคำว่าอริไปอยู่ในเรือนปัตตนิหลายๆคนก็ นะครับอาจจะอึดอัดใจที่มีสาเหตุมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ของได้เช่นกันนะก็ระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะก็พิสูจน์ตัวนะทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องต้องพิสูจน์ตัวนะครับสีดาลุยไฟนะ ไปอยู่กับทศกัณฐ์มาตั้งหลายปีใครๆก็คิดว่าต้องมีอะไรกับทศกัณฐ์แน่นอนเลยพอกลับมาในท้องป่องมาเลย นะแต่หารู้ไหมว่า พระรามนั่นแหละเคยแอบเข้าไปหาแล้วก็ได้เสียกันเนาะ พระรามก็รู้อยู่แล้วเป็นลูกของท่านแต่ว่าด้วยความที่ อยากจะสลบข่าวลือนะนู่นนี่นั่นก็เลยต้องให้พิสูจน์เนี่ยแหละท่านก็ลุยไฟเลยนะพิสูจน์ความจริงนะก็ได้รับการ ยอมรับนั่นหมายถึงว่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายที่ ถูกเนี่ยเราก็กล้าที่จะยืนยันนะครับหัวชนฝาเลยถ้ามีหลักฐานนู่นนี่นั่นถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราก็ต้องรู้จักขอโทษขอโพยปรับปรุงขอโอกาสนะจะดีนะครับคือไพ่ต้องจริงใจครับไพ่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรเนาะเขาเรียกว่าจันทร์กับเสาร์ก็เป็นคู่ที่ยังต้องระทมทุกข์อยู่นะคู่นี้เป็นคู่ที่ นะครับกังวลนะกังวลคิดมากนะฮะแล้วก็น้อยใจหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะฮะนิดนึงนะส่วนใหญ่ก็อยากให้ใส่ใจดูแลนั่นแหละนะครับเรื่องของความรัก เรื่องของอะไรเงี้ยบางทีเหตุผลเนี่ย มันอาจจะถูกนะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดก็ได้นะเดี๋ยวบางคนเนี่ย ทำงานตั้งใจหาเงินหาเรื่องให้ครอบครัวอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ละเลยในเรื่องของความใส่ใจ ถามไถ่ความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามก็เลยทำให้เกิดลักษณะของการน้อยอกน้อยใจอะไรกันขึ้นมามาก นะเขาเรียกว่ายืนคนละมุมดีกว่านะถ้าหาโอกาสปรับความเข้าใจกันเรื่องของความรักก็จะสดใส นะปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงนะฮะก็ลองดูเปิดใจหน่อย เอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองโดยตรงเลยนะก็ตกภพมรณะนะไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาเรียกว่าปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนมรณะเจ้าเรือนมรณะก็ไปอยู่ในเรือนการงานก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่เกิดจากความไม่เข้าใจกันในลักษณะต่างๆเนาะพยายามหาโอกาสเคลียร์ในลักษณะต่างๆบางคนก็ ถ้ามองในเรื่องของความรักก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันเป็นโรคคิดถึงก็ได้ถ้าเป็นลักษณะรักกันนะครับหรือบางคนก็ คู่ครองก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยทำให้เราต้องกังวลในบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะแต่แน่นอนครับส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากคู่ครองตามไม่ทันคนอื่นมากกว่า นะถ้าเกิดว่าช่วงนี้คู่ครองแบบ ถูกมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยนะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกได้เพราะปัตตนิมรณะแล้วเป็นแบบราหูตกมรณะมันไม่ทันคนไง พอไม่ทันคนมันก็อาจจะถูกหลอกเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องแก้ด้วยการจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาคนในครอบครัว ไว้ดีที่สุดนะอย่าทำอะไรโดยพลการแล้วบอกแฟนหน่อยนะสำหรับชาวราศีว่า ทำอะไรไงขอให้ปรึกษากันก่อนนะอย่าตัดสินใจอย่าด่วนได้อย่าคิดเร็วอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อะไรยังไงส่วนใหญ่แล้วจะ แพ้ทางคนสนิทมากกว่าเนาะนะคู่เราอะนะฮะหรือแฟนเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นลักษณะแบบเป็นคนที่ใจดีเกินไป นะแล้วก็เลยจะถูกเพื่อนฝูงถูกคนใกล้ชิดนะฮะเอาข้อความใจดีของเราเนี่ยไปหาประโยชน์ในลักษณะต่างๆก็ระมัดระวังหน่อยนะยิ่งสนิทมากก็ยิ่งต้องระมัดระวังมากเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพถ้าไปอยู่ในภพดีเรือนดีอันนี้ดีแต่ไปอยู่ในภพเสียเนี่ยก็แต่ว่าความใจดีเนี่ยแหละทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะปวดหัวนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูซิ ก็ได้ไพ่อังคารพุธนะสื่อสารนะสื่อสารต้องกล้าสื่อสาร ต้องกล้าพูดนะเราถึงจะไม่มีปัญหา นะบางทีคิดว่าเฮ้ยการที่เราเกรงใจไม่กล้าพูดเนี่ยแล้วเราก็ต้องมารับภาระบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อันนี้ก็ไม่ควรนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าต้องกล้าพูดต้องกล้าเจรจาต้องกล้าสื่อสารแล้วก็ต้องแม่นในเรื่องของข้อกฎหมายเอกสารสัญญาคุณถึงจะรอดพ้นนะครับเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดอย่างนั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วม เป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ตามระบบ Super Thanks นะครับก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ